แพนเค้กอัปเดตอาการโควิดล่าสุด เสี่ยงภาวะแทรกซ้อน รอดูผลตรวจปอด กำลังเข้ารับการรักษาตัวจากโรคโควิด-19 สำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจนะคะ ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังใจดี และกำลังพักผ่อนรักษาตัวอย่างเต็มที่ค่ะ ล่าสุดนะคะแพนเค้กค่ะ ก็ได้ส่งข้อความผ่าน Open Chat ถึงแฟนคลับ เพื่ออัปเดตอาการให้ได้ทราบกันนะคะ โดยมีข้อความว่า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ส่งกำลังใจกันมามากมาย เป็นพลังมากๆค่ะ วันนี้รู้สึกดีขึ้นค่ะ ได้รับยาตามอาการไป รอดูผลปอดว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เนื่องจากเมื่อวานไข้ขึ้น เลยอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ค่ะ แต่โดยรวมรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ได้พักอย่างเต็มที่ รวมถึงคุณแม่และน้องๆ และหลานๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆข้อความและทุกๆกำลังใจนะคะ หลังจากที่แพนเค้กเข้ามาอัปเดตอาการป่วยให้ได้ทราบกัน แฟนๆที่ติดตามก็ส่งกำลังใจให้นางเอกสาว ขอให้ปลอดภัยและหายป่วยเร็วๆค่ะ